สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเครื่องมือประดิษฐ์นะครับ เป็นเครื่องมือยิงทรายนะครับ เนื่องจากที่ต้องประดิษฐ์ขึ้นมานะครับเพราะว่าเราไม่สามารถเอาตัวถังเข้าตู้ได้นะครับ เนี่ยครับตามซอกพวกนี้นะครับ เราขัดไม่ได้นะครับกับมือนะครับนี่ครับตามซอกแบบนี้นะครับ เนี่ยครับก็เลยก็ต้องประดิษฐ์เครื่องมือขึ้นมานะครับ เครื่องมือ ไม่มีอะไรนะครับก็ขวดน้ำอัดลมนะครับ นี่ครับแล้วก็จุ๊บยางมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัดออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ปาด นี่ครับปาดให้มันกลมนะครับ นี่ครับ แล้วก็ที่อยู่ตรงนี้นะครับมาใส่ข้างบนฝานะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาสอนออกนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ ก็ปิดฝา ใส่เสร็จนะครับปิดฝาแล้วก็เจาะรูนะครับ เจาะรูเจาะเพื่ออะไรนะครับเจาะเพื่อให้เราสามารถใส่ปืนลมเข้าไปได้นะครับ อย่างนี้ครับ แล้วเราก็สามารถยิงได้เลยนะครับ อ๋อที่สำคัญต้องมีถังลมด้วยนะครับถ้าไม่มีถังลมยิงไม่ได้นะครับ อย่าลืมนะครับตอนที่ จะทำงานนะครับต้องมีเครื่องมือป้องกันนะครับผ้าปิดจมูกกับที่ป้องกันดวงตานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับที่มันเป็นรอยอยู่นะครับ เนี่ยครับ มันเป็นรอยดำๆอยู่นะครับ ชัดไหมถ้าไม่ชัดเอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้นะครับที่เป็นรอยดำๆนะครับ ถอยออกไปก่อน เดี๋ยวตัดนะ โอเคนะครับเนี่ยครับมันได้ผลนะครับ แต่ทรายนะครับควรใช้เป็นทรายละเอียดนะครับหรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งคือทรายคลองนะครับ ทรายแม่น้ำอะไรพวกนี้นะครับเพราะถ้าใช้เหมือนผมนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ เนี่ยครับถ้าใช้เป็นกากเพชรแบบนี้มันจะแพงนะครับแล้วก็เปลืองด้วยนะครับ ของผมทรายคลองมันไม่มีนะครับผมก็เลยใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้กับเครื่องยิงทรายโดยเฉพาะเลยนะครับ เขาเรียกกากเพชรนะครับ เดี๋ยวมาทบทวนเครื่องมืออีกทีนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับปืนลมนะครับ แล้วก็จุ๊บนะครับ จุ๊บยางมอเตอร์ไซค์ไอยางในมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ปลดสอนออกนะครับ แล้วก็มาใส่แบบนี้นะครับ เราเอาแหวนนะครับ นี่ครับแหวนที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ มาใส่ไว้ เนี่ยครับ แหวนที่อยู่ตรงนี้ครับมาใส่ไว้ข้างบนฝานะครับ นี่ครับแบบนี้ครับปิดแล้วก็ใส่ทรายเสร็จนะครับปิดฝานะครับ แล้วก็ใส่ปืนลมนะครับ รูนี่ครับพยายามอย่าเจาะให้หลวมนะครับต้องเน้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาเรายิงนะครับทรายมันจะดีดกลับมาหาเรานะครับ ก็ต้องให้พอดีแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ เนี่ยครับเสียบสายนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณครับ